แนะนำตัวก่อนนะครับ ไม่ค่อยได้มาเนาะ
โอเคนะครับ ก็ผมเรียวนะครับ ก็เป็น support นะครับที่ดูตัว GOM Inspection นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวมาดูว่าการทำงานของตัวซอฟต์แวร์นะครับตัว
ครับ อืม
Inspection Professional เนี่ยทำงานอย่างไรนะครับ
อืม เราเราเคยเกริ่นไปหลายรอบแล้วแหละว่ามันนู่นนี่นั่นเนาะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูกันจริงๆเลยดีกว่าว่า
ใช่ครับ ใช่
เวลาเราต้องทำงานกับไฟล์ที่เราสแกนมาเรียบร้อยแล้วมันมันง่ายจริงๆอย่างที่เราเคยแบบโฆษณาเคยบอกไว้หรือเปล่าเนาะ
ครับ ครับ ครับ
เดี๋ยวให้พี่เลียวลองโชว์เลยดีกว่านะครับ
โอเคนะครับ ก็หน้าตาซอฟต์แวร์นะครับจะประมาณนี้นะครับ ก็คือพอเราเปิดขึ้นมานะครับ ก็ถ้าเราเริ่มโปรเจกต์ใหม่นะครับ เราก็ new ขึ้นมาใช้งานได้เลยนะครับ
นี่หน้าตาโปรแกรมก็
ประมาณนี้นะครับ ใช่ก็จะประมาณนี้
กูยังกับยังกับ Microsoft Office เลย
อืมใช่ครับ ใช้งานง่ายนะครับ
อืม
ก็ในวันนี้นะครับ เราจะมาดูในส่วนของตัว GOM Inspection Professional นะครับ แน่นอนก็คือชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Professional Professional นะครับ
โปร
เราจะทำงานในกรณีที่เราทำงานวัดค่าชิ้นงานหลาย ๆ ชิ้นเนี่ย
อืม
นะครับ เราสามารถที่จะเขาเรียกว่าสร้าง template
อืม
ก็คือเราวัดค่าชิ้นแรกไว้นะครับ แล้วก็ชิ้นที่สองนะไม่ต้องวัดแล้ว
อ๋อ
แค่โหลดลงมาก็ใช้งานได้เลย
ก็คือทำครั้งแรกครั้งเดียว
ใช่ครับ
แล้วพอ part อื่นๆที่สแกนเสร็จแล้วก็ดึงเข้ามาวางได้เลยอย่างนี้เหรอ
ครับ ใช่ดึงเข้ามาวางได้เลย ก็ไอ้คำสั่งที่เราเคยวัดค่าไว้ต่างๆ ก็จะโหลดไปที่ตัวชิ้นที่สองได้ทันทีนะครับตัวนี้นะครับ
อ่า อ๋อครับ อืม น่าสนใจ
โอเคนะครับ ก็ตัวนี้นะครับก็คือผมทำ template ไว้แล้วนะครับทำ
อืม
template ไว้แล้วก็เราสามารถเข้าไปที่ template นะครับ แบบนี้
อืมครับ
ก็จะมีไฟล์ก็จะมีรูปร่างหน้าตานะครับว่า template เราเป็นแบบไหนใช่
อ่าสมมุติงานงานนัดงาน A เราก็ สมมติมีงานอยู่สิบงานก็ไม่ต้องมานั่งแบบจิ้มหลายรอบแล้วแบบนี้อ๋อครับ
ใช่ครับ ใช่ไม่ต้องจิ้มก็เปิดขึ้นมาเลยนะครับ แบบนี้
นี่
โอเค พอเปิดขึ้นมาตัวนี้นะครับ เป็น แคด นะครับ ไม่ใช่ตัวไฟล์สแกนแน่นอนคือ
ครับ
template เนี่ย เราก็จะมี แคด เก็บไว้เลยนะครับ
อ๋อไว้เทียบอืม
เพื่อที่จะการเทียบและวัดค่าต่างๆนะครับ
อืมอืม
ในการใช้งาน <coughs> เราสามารถผมจะเปิด report ให้ดู ตัวนี้นะครับ เราสามารถทำ report ไว้ต่างๆ ครบเรียบร้อยพร้อมใช้งานทันที
ครับ อ๋อคืออันนี้ทำไปแล้ว
นะครับเราก็ใช่ทำเรียบร้อยตัวนี้นะครับ
ทำยากไหม report ไม่ยาก
ก็ไม่ยากครับก็คือตามขั้นตอน process ไม่ยากนะครับแบบนี้อันนี้ลองสังเกตดูว่าตัวนี้ครับค่ายังไม่อัปเดตเพราะว่าตัวไฟล์สแกนไม่มี
ก็ทำตามขั้นตอนเขาไปเรื่อยๆแบบนี้อืม อ๋อครับผม
นะครับไม่มีนะครับ โอเคนะครับ ในการใช้งานนะครับ ก็วิธีการเลยนะครับ เรามีในส่วนของ template เรียบร้อยนะครับ ก็จริงๆมันถูกวัดค่าต่างๆ
อืม
วางไว้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับว่าเรา
แค่ไม่มีไฟล์สแกนเฉยๆใช่ครับ
เราจะ วัดตรงไหนจะเทียบกับอะไรจะดูอะไรเงี้ยคือทำไว้เลย
ใช่ ประมาณ ใช่นะครับ ก็วิธีการนะครับ เราสามารถที่จะโหลดตัวไฟล์สแกนลงมานะครับตัวนี้
อืม เพียงแค่นี้
ใช่ครับ ผมก็บอกตอนนี้ต้องการเป็น element ก็คือตัวไฟล์สแกนนะครับ
อ่าครับ
ก็โหลดลงมาประมาณนี้ เห็นครับก็โหลดลงมา
อ้าวอยู่คนละจุดทำไงล่ะ
อ่ะตัวนี้แน่นอนก็คือเราโหลดลงมาปุ๊บเรายังไม่ได้บิวนะครับ
อ่า
เราต้องการให้วัดค่าทำการ alignment แล้วก็ทำการเลือกนะครับ แล้วก็กดทำการ review
รีแค่นี้เองเหรอ
recalculate แค่นี้เองก็นั่งรอ
แล้วเราไม่ต้องเลือกอะไรเลยเหรอ
ไม่ต้องครับนั่งรอเลย
วะ
นะครับตัวนี้
มันก็จะดึงงานเข้าไปให้มัน
ใช่ครับ
map เข้ากับ
ใช่ครับตัวนี้
ตัว ทรี ดี โมเดลต้นทางเองเลย
ใช่ครับ ใช่
โอ้โห
นะครับ ก็ลองเกตด้านล่างนะครับ ว่ากำลังอัปเดตก็คือดึงข้อมูลจากตัวต้นแบบนะครับ
อ่านี่
วิ่งไปที่ตัวไฟล์สแกนตัวใหม่นะครับตอนนี้ซึ่งเวลานะครับก็ขึ้นกับไฟล์งานของเราว่าเรากำหนดค่าไว้เยอะไหมหรือว่าความซับซ้อนอะไรพวกนี้
ครับ อันนี้คืออันนี้คือขั้นตอนในการ เข้ามา map เฉยๆป่ะหรือว่าทำ report ด้วยเลย
ทำ report ด้วยเลยทั้งหมดนะครับ
โอ้โหกดแค่ปุ่มเดียว
ใช่ครับ
รู้เรื่องเลย
อืม โอเคนะครับก็รอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้ โอเค ถ้าถ้าสมมติว่าเราไม่มีฟังก์ชันพวกนี้นะครับในการวัดค่าอย่างที่บอกก็คือ
อืม
เราก็ต้องเอาไฟล์แคดลงมานะครับ
มานั่งทำเอง
แล้วก็ทำการโหลดเนี่ยเรียบร้อยแล้ว
บ้า
นะครับ
ไม่ถึงสองนาทีไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วย
นะครับเสร็จเรียบร้อยใช่ครับ อ่ะผมลองให้ดูนะครับ เนี่ยครับ
นี่ไง
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
ได้แล้วแล้ว
แค่นี้เอง
report หน้าตาเป็นยังไงพี่พี่เลียว
report นะครับ เราก็เข้ามาดูที่ report ตรงนี้
ไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้อง capture ไม่ต้องอะไรเรียบร้อยแล้ว
ใช่ นะครับเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
นะครับ
คือเขาทำให้พร้อมเลย
ใช่ครับ ก็จะมีการวัดค่าเลย
เราเหนื่อยครั้งเดียวเอาง่ายๆใช่ไหม
ใช่ก็ตอนแรกก็คือเราก็ต้องการวัดค่าในส่วนต่างๆ ที่เราต้องการทั้งหมดว่าต้องการ report เป็นแบบไหนได้บ้าง
อืมก็คือ engineer เขา
ใช่
จะวัดอะไรตรงไหนมาเขาก็จะบอก drawing เราก็เป็นทำง่ายๆเลยใช่ไหม
ใช่ กำหนดตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็พอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเราบอกว่าไฟล์ตัวนี้ complete เสร็จเรียบร้อย แล้วก็เซฟตัวนี้ template
ตัวนี้ training นานไหมพี่เลียวสมมติเราจะทำตัวนี้เลยเนี่ย
training นาน ซึ่งจริงๆใช้เวลาไม่นานครับฟังก์ชัน
หลักสูตรของของตัว GOM ตัวตัว GOM Inspection ตัวนี้ครับ
ถ้า GOM Inspection ถ้าถ้าถ้า full จนถึงจริงๆก็คือการ inspection ถ้าเป็นตัว Pro เนี่ยปกติอยู่ที่สามวัน
สามวันเองสามวันก็ทำแบบนี้ได้เลยโอ้โหนะครับแล้วต้องมีพื้นฐานอะไรมาก่อนไหม
สามวันใช่ ใช่ครับประมาณ นะครับก็คือ พื้นฐานมาก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในส่วนของงาน คิว ซีอะไรพวกนี้ผมเชื่อว่าก็คือทางทาง
วิธีอยู่แล้ว
user และผู้ใช้งานเนี่ยจะสามารถเรียนรู้ตรงนี้ได้เร็วอยู่แล้วตรงนี้
คุณ คุณคำสั่งบางคำสั่งอยู่แล้ว
จะคล้ายๆกันก็คือ
คำศัพท์ของมัน
ศัพท์ใช่จะคล้ายๆกันประมาณ
ซึ่งจากที่ดูแทบจะไม่ต้องทำอะไรกับมันเลยนะ
ครับใช่
ใช่ไหมครับเราเราไม่จำเป็นต้องมาแก้โมเดลอะไรอยู่แล้วเราแค่ดึงมาใช้อย่างเดียว
ใช่ครับ ไม่ไม่ต้องครับดึงมาใช้อย่างเดียวก็คือ
อ๋อครับ
เราอย่างที่บอกก็คือเราก็มาทำในส่วนชิ้นแรกชิ้นที่สองชิ้นที่สามสี่ไม่ต้องทำแล้วก็ดึง
อืม โอ้โห
report ไปใช้งานได้เลย
เจ๋งมาก
ประมาณนี้นะครับ
อันนี้คือในกรณีนี้คือมีไฟล์สแกนแล้วแล้วก็มี
ใช่ครับ
ทรี ดี แล้วแล้วก็
ครับ
ดึงเข้ามาวางได้เลยแค่นั้นเองไม่ต้องอะไรเลย
ครับใช่ใช่ตัวนี้นะครับ ก็อันนี้ส่วนแรกนะครับในส่วนของเขาเรียกว่าการทำ template นะครับ
อืม
แน่นอนทำ template เสร็จแล้วก็ดึงมาใช้งานนะครับ ต่อไปมาดูส่วนที่สองนะครับ ส่วนที่สองก็คือ ในกรณีที่เรามีหลายชิ้นเนี่ย เราต้องการให้วัดค่าพร้อมกันหลายๆชิ้นเลยเนี่ย เราสามารถทำได้ไหมนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่า
ในกรณีที่มีหลายชิ้นหมายความว่ามี
ใช่ก็ดึงมาพร้อมกันทั้งหมดเลย มียี่สิบชิ้นก็ดึงมาเลยประมาณนี้
อ๋อสมมุติว่าเราสแกนงานตัวนี้เรามีทั้งหมดหนึ่งร้อยชิ้น
ใช่ครับ
เราสแกนล็อตหนึ่งสิบชิ้นสมมติ
ครับ
แล้วเราไม่ต้องมานั่งทำทีละอันอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ต้อง
โอ้โหอ่ะโชว์เลยดีกว่า
ก็คือตอนนี้ก็คือดึงมาพร้อมกัน ยี่สิบ ชิ้นเลยประมาณ
รู้เรื่องเลย
โอเคนะครับ ตัวนี้นะครับ อันนี้ผมจะเริ่มแต่ตอนแรกเลยตั้งแต่การเอาแคด
อ่าครับ
ไฟล์ลงมาเลย
อ่าครับ ให้รู้ไปเลยว่ามันง่ายจริง
ใช่ใช้งานอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ ก็ตัว inspection นะครับ GOM Inspection Professional นะครับ
อืม
เราสามารถที่จะดึงไฟล์ที่เป็นไฟล์ แคด โดยตรงได้เลยนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ไฟล์ SolidWorks
SolidWorks มันต้องแปลงด้วย
ไม่ต้องแปลงครับ
อื
ดึงมาได้เลย เราก็ดึงลงมาปุ๊บนะครับแบบนี้
ม นี่ก็คือดึง part ของ SolidWorks เข้าไปได้เลย
ใช่ครับ อ่า ตรงนี้เราก็บอกว่าต้องการที่จะทำ part ตัวใหม่นะครับ ก็ new ไปเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะได้แล้ว
นี่ กลอม
ครับ อ่าตัวที โอเค ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาเลย
อืมครับ เราได้แล้วตอนนี้ใช่ไหมหรือยังไงครับ
ได้แล้ว ก็จะได้ตัว แคด ไฟล์เรียบร้อย
อืมแคดไฟล์
นะครับ พอได้ แคด ไฟล์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะเอาไฟล์สแกนนะครับไฟล์สแกนที่เราต้องการที่จะวัดค่าใช่ครับ
อืม ที่เราสแกนได้อ๋อครับ
ซึ่งในที่นี้นะครับ ผมจะดึงมาหนึ่งตัวก่อนนะครับ เพื่อทำการวัดค่าก่อนนะครับ ตัวนี้
ทำทำเหมือนเป็นเป็น
เป็นต้นแบบ
ว่าเราจะวัดอะไรยังไงก่อนอ๋ออ่ะ
จะว่าจะวัดอะไรเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้คือเราจะทำสำหรับหลายๆชิ้น แต่อย่างที่บอกเราก็ดึงลงมา
อ่ะ เอามาตัวหนึ่งก่อน
นี่ นะครับ แล้วก็ add เข้าไปที่ part ตรงนี้เลย
ครับ
นะครับ ตำแหน่งอาจจะยังไม่ถูกต้องเหมือนเดิมนะครับ เราก็ใช้วิธีการ alignment ในที่นี้ผมจะใช้วิธีการ pre-alignment ใช้
manual
ก็คือจริงๆเราใช้แบบ auto แบบ pre-alignment เลยก็ได้
อ่า
ในกรณีที่งานเราบอกว่าไม่มีความซับซ้อนและ
อ่า
shape ใกล้เคียงกันนะครับ
อืม
แต่จริงๆแล้วการใช้งานของการ alignment มีหลายรูปแบบนะครับแต่ที่นี้ผมใช้
ครับ
pre-alignment ก่อนนะครับ ซึ่ง พอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ถ้าเราต้องการที่วัดค่าเนี่ย อย่างเช่นผมต้องการวัด dimension บางตัวเนี่ยนะครับ ผมก็เลือกเลย เช่นผมต้องการใส่ diameter
ครับผม
ของตัวนี้นะครับ ก็ นะครับเราก็เลือกที่จะวัด กำหนดเลยนะครับ แล้วก็เลือกผิวนะครับ ทรงกระบอกตัวนี้ แบบนี้
นี่เราจะวัดตรงนี้
แบบนี้นะครับ วัดเสร็จปุ๊บนะครับลองต้องการที่จะวัดค่าในส่วนตัวไฟล์สแกนนะครับ เราก็จะถ่ายโอนตัวนี้ไปยังที่ สแกนนะครับ
นี่ไงคลิกอย่างรวดเร็วแป๊บเดียวรู้เรื่องเลย
นะครับเสร็จแล้วพอได้แบบนี้เสร็จนะครับ แน่นอนเราต้องการที่จะทราบว่า diameter ตัวนี้เท่าไหร่เราก็คลิกนะครับ
ครับ
แล้วก็เลือก diameter ขึ้นมาเลย
diameter
ลองสังเกตดูว่าจะเห็นในส่วนของค่า
อ๋อครับ
nominal คือไฟล์ แคด แล้วก็ตัว actual ก็คือไฟล์สแกนขึ้นมาทันทีเลย
ห้าสิบเก้าจุดแปดจุดเก้าหกอืมผ่านไม่ผ่าน
ใช่ ขึ้นกับ tolerance ครับ ใช่ ผ่านไม่ผ่านขึ้นกับ tolerance ที่เรากำหนด
เรามาปรับได้อีก
ใช้ค่า tolerance ได้ตัวนี้นะครับ
อ
อ่าสำหรับตัวนี้นะครับ
ืม เราจะวัดตรงไหนเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอ๋อ
ใช่ก็ทำแบบนี้ขึ้นกับเรานะครับ
ซึ่งเครื่องมือในการวัดมีเยอะไหม
มีเยอะมากครับ
อ่า
มีเยอะมากก็คือหลากหลายมากเนี่ยครับ
เราแบบนี้เลย นี่อ่ะเต็มเลยจะวัดมุมฉากจะวัดระนาบจะวัดได้หมดเลย
ประมาณนี้ครับมีเพียบเลยใช่จะวัดอะไรคน ใช่ครับ ใช่ ประมาณนี้ครับ
surface ก็ได้ด้วยเหมือนกันเหรอ
ได้ครับ surface นะครับ
โอ้โหหมายถึงว่าความหยาบของผิวอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อ๋อ
โอเค
ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นตัว Pro ถ้าเป็นตัว standard ทำอย่างนี้ได้ไหม
ก็คือตัว standard ก็คืออย่างที่บอกคือถ้าเป็นตัว standard ธรรมดาก็คือเราจะทำพวก template พวกการวัดหลายๆชิ้นพร้อมๆกันไม่ได้ประมาณนี้
ไม่ได้อ๋อแต่แบบนี้ทำได้ไหม
ทำได้เลยครับตัวนี้
ก็คือก็คือวัดทีละตัวไปอย่างนี้ได้
ที่ อ่าถ้าตัว standard เกิดจะวัดทีละตัวโยนลงมาแล้วก็วัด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 ใช่วัดได้เหมือนกันประมาณนี้แต่จะทำเป็นตัวเป็นตัวเช่นมีสิบครั้ง
ก็คือ วัดได้ทุกอย่างเหมือนกันอ๋อโอเค อืมอืม auto ไม่ได้
สิบชิ้นเนี่ยเราก็ต้องทำการวัดทั้งสิบชิ้นประมาณนี้นะครับ
โอเค
โอเคนะครับตัวนี้ก็คือผมวัดจากตัว แคด นะครับ
นี่ได้ละสองตัว
ถ้าเราไม่มี แคด วัดได้ไหมนะครับในกรณีที่เรามี แคด เนี่ยเราก็เลือกเขาเรียกว่าตัว actual เราก็สามารถวัด
ก็วัดแต่มันก็ไม่ได้ไม่ได้เทียบได้ว่ามันตรงมันผ่านไม่ผ่านแต่รู้ว่าขนาดเท่าไหร่
dimension distance ก็คือขึ้นกับทางเขาเรียกว่าใส่การกำหนดค่าของเราว่าเราต้องการใส่ค่าตั้งต้นเท่าไหร่นะครับเช่นผมต้องการวัดระยะห่าง
ครับอืม
ของตัวนี้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็กำหนดระยะในแนวแกนว่าเราต้องการวัดในแนวแกนไหนเป็น x
อืม เอก
อะไรพวกนี้นะครับตัวนี้ผมวัดในแนวแกน x เราก็ใส่ค่าเข้าไปตัวนี้เช่นตัวนี้เราบอกว่าค่าตัวนี้
ปึ๊บ อ๋อค่าจริง
ค่าจริงเท่าไหร่
อ๋อเข้าใจแล้วในกรณีที่เราไม่มีแคดแต่เรารู้ว่ามันร้อยหกสิบแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วเราก็สแกนมาเทียบกับตอนนี้มันเท่าไหร่อย่างนี้
ใช่ครับประมาณนี้
อันนี้คือมันตรงแล้วถ้าไม่ตรงมันจะขึ้นยังไงอ่ะ สมมติเราบอกว่าเอาร้อยห้าสิบเก้าอย่างเงี้ยมันจะเป็นสีแดงหรือมันจะยังไงไหม
อ่า ตัวนี้ สมมติว่าเราใส่ว่าตัวนี้เป็นร้อยห้าเก้านะครับ
อ่าสมมติสมมติว่างานจริงบอกว่าร้อยห้าสิบเก้าแต่ผลิตมาแล้วเราสแกนมาได้ร้อยหกสิบ
เนี่ยครับ ก็จะขึ้นเป็นแบบนี้
นี่ไงมันก็บอกเลยว่าบวกเป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสีแดงด้วย
นะครับมันก็จะบอกเลยว่าผ่านไม่ผ่านใช่ขึ้นกับ tolerance ของเราที่ใส่เข้าไป
อ๋อ โหก็ช่วยเราได้เยอะนะ
นะครับ โอเค โอเคตอนนี้เราได้เรียบร้อยนะครับอย่างที่พี่ชาถามแต่แรกเวลาเราทำ report ยากไหมนะครับไม่ยากนะครับเรากำหนดตำแหน่งที่เราต้องการที่จะวางอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็
อืม อ๋อก็คือรูปนี้นี่วางยังไง
ใช่แล้วก็วางวิวตรงไหนยังไงประมาณนี้
อ่าจัดจัดจัดความเป็นระเบียบเรียบร้อยเท่านั้นเอง
เรียบร้อยประมาณนี้เบื้องต้นเราจัดเบื้องต้นไปก่อนนะครับที่เหลือก็เราทำการที่เรียกว่า
อ่าครับ
capture
อืม
นะครับ capture ซึ่งถ้าเป็น standard ตัว standard ที่เป็น default เนี่ยก็จะมี default ของเขาเองนะครับเราสามารถที่จะเลือกตรงนี้ได้นะครับเลือกว่าต้องการที่โชว์อะไรพวกนี้โชว์วิวแบบไหนนะครับแบบนี้ อ่านี่คือ
อืม
standard นะครับแต่ถ้าในกรณีที่เราบอกว่ามี professional นะครับเราสามารถเขาเรียกว่าทำเขาเรียกว่า
อ่าฮะ
skin นะ skin ก็คือคล้ายๆเป็น template ของตัว
อืม
report นี่แหละนะครับเราสามารถที่จะเลือกนะครับแล้วก็ capture เห็นไหมครับเราสามารถที่จะตั้งอะไรพวกนี้ได้ได้หมดเลย
อ๋อครับก็มีอะไรให้เราลูกเล่นเยอะกว่า
นะครับแบบนี้ใช่ไม่ให้เราเลือกเล่นประมาณนี้ครับเราจะเซตอะไรไว้ก็คือคล้ายๆเหมือนเราทำ
อ่า ครับ
template ของบริษัทไว้
เราทำ template ให้มันเป็นเหมือนกับบริษัทเราก็ได้ใช่ไหมอ๋อโอเค
แพลตฟอร์มบริษัทใช่ประมาณนี้เราก็เซฟเก็บไว้ประมาณนี้ อ่าโอเคนะครับประมาณนี้นะครับที่เหลือเราก็จัดนะครับให้สวยงาม
นี่ไง อ๋อแล้วพอพอเราได้แล้วเราก็มาวางในตำแหน่งให้ให้มันสวยงาม
ใช่ ประมาณนี้เสร็จละนี่ก็ได้หน้า
นี่
report ตัวนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับ
แล้วมีตารางตารางอะไรไหมว่ามันผ่านไม่ผ่านอะไรยังไง
อ่ามีนะครับตัวนี้ก็เดี๋ยวผมโชว์ในส่วนของการ compare ด้วยนะครับก็คือเรามีตัว
ครับ
แคด ไฟล์แล้วก็ตัว scan ไฟล์เรียบร้อยนะครับต่อไปก็เดี๋ยวจะ
อ๋ออย่างที่เมื่อกี้อย่างที่พี่เดียบอกมาว่าอันนี้เรากำลังจะทำสิบชิ้น
ใช่ครับสิบชิ้นแล้วก็ทำอย่างเช่นเราต้องการวัด dimension นะครับแล้วก็ทำการทำการ compare ตัว แคด ไฟล์กับตัว scan ไฟล์
ว่าทั้งสิบชิ้นนั้นผ่านไม่ผ่านยังไงล็อตนั้นจะใช้ได้ไหมอะไรอย่างนี้โอ
ใช่ครับก็จะขึ้นขึ้นมาเลยทั้งหมดนะครับเดี๋ยว้เชิญดูได้เลย
ครับ เป็นเครื่องมือที่แบบว่าช่วยให้
โอเค
ผู้ใช้งานทำงานง่ายมากจริงนะ
ตัว ครับตัวนี้คือการ compare นะครับก็เหมือนกันแล้วก็ใส่
เรียบร้อย
tolerance แล้วก็กำหนดเท่าไหร่เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเราก็ตัด
อันนี้คือมาทีละตัวแล้วอ๋อนี่ compare ก่อน
อ่าอันนี้หนึ่งตัวหนึ่งตัวก่อนนะครับ
ศูนย์จุดหนึ่ง
นี่ตัวแรกนะครับประมาณนี้
นี่ไง
โอเคได้ประมาณนี้นะครับถ้าเราต้องการที่วัดค่าเป็นตำแหน่งก็ได้นะครับนอกจากเทียบเทียบเทียบสีแบบนี้เราสามารถทำการเลือกแบบนี้ นะครับแล้วก็
นี่ไงเรา
เลือกชี้เลยเราต้องการทราบจิ้มได้เลยครับอยากจะทราบตรงไหน
จิ้มไม่ได้เลยตรงนี้ตรงนี้มันก็จะบอกว่ามันต่างจาก แคด ไฟล์เท่าไหร่
ใช่ครับตัวนี้จากพื้นผิวบวกลบถ้าเกิดว่าในโซนสีแดงก็จะติดบวกถ้าในโซนสีฟ้าสีน้ำเงินลงมาก็ติดลบประมาณนี้นะครับ
อ่าบวกลบไปเท่านู้นเท่านี้ ครับน้ำเงิน ลบไปศูนย์จุดหนึ่งตอนนี้เราตั้งไว้ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง อยู่เนาะอ่าครับ
ใช่ครับ ศูนย์จุดหนึ่งนะครับอ่าผมก็อาจจะ capture ตัวนี้นะครับ
นี่เรา capture ได้อีก
อ่าโอเค capture ตัวนี้อาจจะ capture ตัวนี้เข้าไป
อ่า
ประมาณนี้นะครับ
ครับ
พอเราได้วิวตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับอย่างที่บอกที่ผมแจ้งแต่แรกก็คือเราต้องการที่วัดชิ้นต่อไปแล้ว
อืม
นะครับ
อีกอีกเก้าชิ้นที่เหลือ
อีกเก้าชิ้นที่เหลือนะครับเราก็ใช้วิธีการนะครับ นี่เลยนะครับก็วิธีการง่ายๆดึงชิ้นที่เหลือ
ก็เพียงเท่านั้นเอง
แล้วก็ดึงลงมา
โยนเข้าไปในนี้เลย
ปึ๊บแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า
ปึ๊บ
stage
อ๋อ
นะครับก็จะแบ่งเป็น stage ไปแบบนี้ที่เหลือก็ลองให้ตัวซอฟต์แวร์อัปเดตก็ทำการถ่ายโอนจากตัวแรกไปชิ้นที่สองชิ้นที่สามชิ้นที่สี่ประมาณนี้
อันนี้คือรอซอฟต์แวร์แป๊บเดียว
เราซอฟต์แวร์ครับก็คืออย่างที่บอกว่าเวลาก็ขึ้นกับ
ความซับซ้อน
การความซับซ้อนแล้วก็ปริมาณงานที่เราวัดค่าเข้าไปว่าเยอะมากน้อยขนาดไหนประมาณนี้
อ่า เยอะ
อ่าอันนี้ผมอัปเดตไปที่ report ด้วย
ครับ
ประมาณนี้
ก็กดเหมือนเดิม
ใช่อัปเดตก็จะอัปเดตเป็นหน้าๆไปนะครับประมาณ
โอ้โหเนี่ยนี่เจ๋งมากเลยนะเพราะว่าคือคนที่เป็น คิว ซี เองเขาก็คงไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ ครับ
มีหน้าที่เอาไฟล์เข้ามาแล้วก็ทำ
ใช่ครับ
template นิดหน่อย
ก็คืออย่างที่บอกตัวนี้ก็คือผมคุยกับทางลูกค้าหลายๆที่เขาบอกว่าก็คือในการวัดค่า
อ่า
inspection นี่ก็คือเขาอยากให้มันง่าย
อืม
ง่ายก็คือคนที่ทำโปรแกรมช่วงแรกก็อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่คนที่สองมานี่ก็คือหน้าที่ของเขาแค่สแกนแล้วก็โยนไฟล์ลงมาแล้วก็ได้ report เลยประมาณนี้
คนต่อไป อ่าแค่ ก็ไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องไปมีแบบเขาเรียกว่าอะไรครับความสามารถอะไรมากมายเท่าไหร่
ใช่ ก็คือแค่เป็นโอเปอเรเตอร์ประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่บอกก็คือเขาก็ต้องการคนที่
คือพนักงานทั่วไปก็ได้
ซอฟต์แวร์อะไรที่ทำงานง่ายในส่วนของ
อืม
process step ต่อไปประมาณนี้นะครับ
เรามีซอฟต์แวร์ที่ดีเราก็
ใช่ครับ
ให้ user ทำงานได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็
ใช่ ประมาณ
สร้างให้มันมีมูลค่าได้มากขึ้นอีกนะครับในงานของเรา
อ่า อันนี้เสร็จแล้วอัปเดต
เรียบร้อยแล้วนี่คือสิบตัวแล้วโอ้โหนี่ไง
ไปดูเนี่ยครับเห็น สิบตัวแล้วเนี่ยครับ เห็นไหมครับก็จะต่างกัน
รู้เรื่องเลย
ประมาณนี้นะครับ อ่าโอเคนอกเหนือจากนั้นนะครับสมมติว่าผมเอาตัวที่เป็น dimension นะครับ เราต้องการที่จะเช็คเขาเรียกว่าเป็นการดู trend นะครับ trend ก็คือดูพวกค่า ซี พี เค พี พี เค อะไรพวกนี้นะครับเราสามารถที่กำหนดดูตัวนี้ได้นะครับ
ครับ
เนี่ยครับก็จะขึ้นมาให้เราว่าไอชิ้นที่หนึ่งชิ้นที่สองชิ้นที่สามคืออย่างแน่นอนคือ
อื ม
process ของการผลิตอะไรพวกนี้นะครับเขาจะดูเทรนว่ามีการค่าเนี่ยมีการเบี่ยงเบนไปขนาดไหนนะครับเราสามารถที่เลือกดูได้
เบี่ยงเบนไป เครื่องมือ tooling เราเริ่มจะพังแล้วเริ่มจะสึกหรอแล้ว
ใช่ครับเราก็ดูที่ตรงนี้ได้ประมาณ
อ่าก็ไปแก้ถูกจุดไอ้โมนตรงนี้เริ่มจะแบบกร่อนลงไปแล้วเริ่มจะแบบล้าลงไปหน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
นะครับ ใช่ ใช่ครับ นะครับเราก็เลือกดู เป็นกราฟแบบนี้เลยประมาณนี้เนาะประมาณนี้โอเคต่อไปเดี๋ยวมาดูตัว
โอ้โห ครับ
report นะครับเป็นยังไงบ้าง
อื
report ตัวนี้นะครับ
ม
ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ดูตัวนี้ก็คือตอนที่เราทำ report คือเราทำ report สำหรับหนึ่งชิ้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะดูเรียกว่าดูเป็นเขาเรียกว่า flipboard ดูทั้งหมดเลยที่ที่ที่เรามีอยู่ทั้ง สิบ ตัวนะครับ เราก็เลือกเป็น flipboard แบบนี้ ประมาณนี้ก็จะอัปเดต
แล้วมันก็จะทำยังไง
เดี๋ยวจะโชว์ใช่ก็จะอัปเดตให้เราประมาณนี้แล้วก็กดโอเค
อ๋อมันก็อัปเดตให้เราเอง
ประมาณนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ
อ๋อมันกำลังมันกำลัง
อ่าอัปเดต
calculate อยู่
อัปเดตเสร็จปุ๊บเห็นไหมครับ อันนี้คือชิ้นแรกนะครับ ก็คลิก next เลยเลย ก็จะเป็นชิ้นสองสามสี่ห้าเนี่ยครับเหมือนตัวนี้ใช่
อ๋อก็แยกแยกชิ้นให้เรา
ใช่แบบนี้นะครับก็จะแยกชิ้นให้เราประมาณ
อ๋อเป็นสิบแปดอันเลยแบบนี้
ใช่ประมาณนี้ ก็จะโชว์ให้เราทั้งหมดนะครับ
โห
หน้าที่ของเราก็คือแค่เอาไฟล์ลงมาแล้วก็กดอัปเดตจบเรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ
อืม อืม ยอดจริงๆอันนี้นะครับ ปริยาพรนะครับสวัสดีครับสุดยอดครับพี่ขอบคุณครับแล้วก็ มีเพื่อนถามมามีคุณเมษาจะปรึกษาพอดีโหลดไฟล์ step เอส ที แอล เอ เอส ที พี มา พอเปิดขึ้นมาแล้ว assembly ขึ้นว่า read only จะแก้ยังไงครับผม อ่ะ ยังยังไม่เก็ตเท่าไหร่นะพอเปิดไฟล์ assembly ที่เป็น เอส ที พี แล้วขึ้น read only ของพี่ของพี่เดียวหมดยังมีอีกไหม
ก็เดี๋ยวให้ดูตารางนิดหนึ่งนิดเดียวนิดเดียวนะครับ
อ่าจัดไปครับ
ตารางก็คืออย่างที่บอกคือถ้าเราต้องการตัวนี้
นึกว่าหมดแล้ว
ก็เราก็เลือกเป็นอ่ะเป็นสกรีนก่อนแล้วกัน อย่างที่บอกถ้าเราต้องการใช้ แล้วแต่เราตั้งไว้นะครับ แบบนี้นะครับ นะครับ ก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราใช้งานประมาณนี้
นี่ไงอ๋อ เขามาปรับได้ด้วยว่า size table จะเป็นแบบไหนยังไง
ใช่ ใช่จะเอาแบบไหนประมาณ ประมาณ
ก็ต้องปรับดูอ่ะอันนี้เราเราไม่ดูคร่าวๆนี่ไงมาแล้ว
นะ ใช่ครับประมาณนี้แค่นี้ เสร็จละแค่นี้นะครับ ประมาณนี้
อ๋อเขาก็จะบอกว่า part ที่หนึ่ง
ใช่ครับ
มีวัดได้เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่มาแบบนี้อ๋อผ่านไม่ผ่านบอกมาหมดเลย
ครับประมาณเสร็จแล้ว ใช่ ก็จะบอกเป็นแบบนี้ นี่คือในส่วนของตัว Inspection Professional นะครับ
ตัวโปร
อย่างที่บอกก็คือ ให้การทำงานสำหรับชิ้นที่สองง่าย แล้วในส่วนคนที่ทำงานเนี่ย
ง่าย
ในส่วนบุคคลที่สองเนี่ยก็คืออย่างที่บอกคือหน้าที่ก็สแกนแล้วก็ลงมาก็จบแล้วได้ report
ไม่ต้องทำอะไรเลย ก็กดอย่างเดียว
ใช่กดอย่างเดียวเลยครับตอนนี้นะครับ โอเค
ง่ายมากนะครับก็
ครับผม ครับ
ต้องขอบคุณพี่เลียวด้วยนะครับมาให้ความรู้เพื่อนๆเกี่ยวกับการ
ครับ
ใช้งานตัว GOM Inspection ตัว Professional นะครับนิดอีกนิดนึงแล้วกันตัว
ครับ ครับ
Standard กับตัว Pro ที่มันต่างกันก็คือเรื่องของการทำพวกอย่างเงี้ยทำ Report Auto ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเรามีไฟล์ที่เป็น
ใช่ ครับ
ทรี ดีแล้วก็มีตัว
ครับ
Mesh ไฟล์มาเนี่ยตัวที่เราสแกนมาเนี่ย
ครับ ครับ
มันก็ compare ได้เหมือนกัน
compare ได้ครับ
วัดขนาดได้ตามจุดเหมือนกันหมดเลยอยู่แล้ว
เหมือนกันครับ ใช้ได้เหมือนกันตัวนี้ครับ
นะครับอันนี้คือข้อแตกต่างตัวตัว Pro ตัว
ใช่
ซึ่งตัว Standard โหลดได้ฟรี
โหลดได้ฟรี Standard ตอนนี้คือโหลดได้ฟรีใช้ได้ตลอด
ใช่ไหม
Standard ก็คือเขาเรียกเขาเรียกว่าชื่อจริงๆ
อ่า
คือตัว GOM Inspect
อ่า GOM Inspect
GOM Inspect แต่ถ้าเป็นตัว GOM Inspection Professional ก็จะใช้ชื่อนี้เลย GOM Professional
อ๋อโอเคไม่ได้มีไม่ได้ชื่อ
ซึ่งตอนนี้ก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าตัว
Standard
Inspection Professional เนี่ยจะมี Trial ให้ด้วยสามสิบวันใช่ในกรณีเราสามารถที่จะโหลดใช้งานได้
อ๋อมี trial ด้วยสามสิบวันอืมอืม
ถ้าท่านใดสนใจก็ติดต่อทางเรามาได้นะครับในส่วนนี้
อืมอ๋อครับ หรืออยากจะให้เข้าไปที่หน้างานเลยก็ติดต่อเข้ามาครับเรายกเครื่องยกอะไรไปดูได้ใช่ไหม
ได้ครับติดต่อมา ได้ครับไม่มีปัญหาครับ
อ่า นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณพี่เลียวด้วยนะครับสำหรับสำหรับโอ้โหความรู้นี้แบบโชว์เต็มที่เลย
ครับ
นะครับ โอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวมันจะดูเพื่อนเรานิดนึง เพื่อนเราถามว่าเอาเข้ามาแล้วขึ้น read only อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ ต้องเป็นทุกไฟล์ไหมนะครับ ที่เป็น เอส ที แอล หรือว่าเป็น ไอ เจ เอส Parasolid อะไรเงี้ยมันเป็นหรือเปล่า ต้องดูก่อนนิดนึงว่าที่เราเอาเข้ามาเป็น assembly มันมันไปติดอะไรยังไงเนาะแล้วก็ชื่อโฟลเดอร์ชื่อไฟล์พยายามอย่าให้มีภาษาอื่นนอกจากภาษาอังกฤษอย่าให้มีอักขระอื่นๆด้วยนะครับ
ใช่
ลอง test ดูก่อนแล้วกันเนาะเอาได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยมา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 แจ้งเราอีกทีหนึ่ง
ใช่
นะครับสำหรับวันนี้น่าจะประมาณนี้แหละ